ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเต้ KamiOshiSmile วันนี้เราก็จะมา reaction เพลง แล้วต้องทำยังไงล่ะ ซิงเกิลอันดับ 3 ของซิงเกิลที่ 16 นะฮะ ก็คือเพลงรอง Next Girl นะฮะ ก็วันนี้เราจะมา react กันเลยนะ ภาพมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะฮะ เพราะว่ากล้องที่ถ่ายประจำเนี่ยคือลืมไว้ที่ห้องนะฮะ นั่นแหละฮะ เราจะไม่พูดมากทำเพลง เราจะไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห แค่ฉากแรก เฮ้ย มันเป็นภาพ โอ้ ไม่ได้ภาพแบบ16 16:9เนี่ยนะ โอ้ แพนด้าสวยมาก
แล้วต้องทำยังไงล่ะ ลองพับลูกวอลนัทออกมากันไหมเปลือกมันแข็งดี ข้างในของเขาที่มีอะไรนั่นสิถ้ามาลองเปิดใจก็คงจะเจออะไรข้างใน
วานัท
คงจะรู้กันใช่ไหมเธอดูดู
เฮ้ย ชอบฉากเนี้ย ชอบแบบ
ดูดู
background โอ้ย เจเจ
สบตากันยามที่เธอได้มองฉัน
นี่
รู้สึกหรือเปล่า
โอ้ย มีน
มีอะไรกันอีกแล้ว
โอ้ย สวยว่ะ โอ้โอ้โอ้ย
สิ่งที่เห็นมันอาจดูไร้วี่แววแต่ใจของเธอมันเป็นได้ใช้ได้เลย
โอ้ยปิ๊งใส่แว่น โอ้โห โอ้โห
ที่ที่เรานั้นอยู่ไม่ไกล
โอ้ย นีน่า
ห่างเล็กน้อยเธอนั่นแหละที่
โอ้ฟ้าใส โอ้โห
ไม่แสดงอาการอะไรกับนิ่งเฉยๆคู่
โอ้เอิญสวยมากอะ โอ้ปิ๊ง
แล้วต้องทำยังไงล่ะลองพับเปลือกวอลนัทออกมากันไหมก็ลองลุ้นดูสิ่งที่อยากให้รู้มันถูกกักไว้อยู่ถ้าความจริงเปิดเผยขึ้นมาให้รู้ไว้เลยนะเธอ
โอ้ย ดีมาก โอ้ยนี่นะน่ารัก
เธอจะหันหลังกลับไม่ได้แล้วเธอ no no
ให้ feel เหมือนแบบ
no no
Wonder Girl อะไรเงี้ย Girl Gen อย่างเงี้ย
มือทั้งสองคอยประคองมันเอาไว้แล้วก็ค่อยๆโยนโยนเลยตามชอบใจ
โอ้โห เอิญกับปิ๊งดีมาก
ความรักฉันที่กำลังพลิ้วไหวแม้จะห้ามใจ
โอ้โห นีน่า
ไกลเท่าไรก็ต้องยอม
นีน่าดีมาก
หัวใจฉันคง
ดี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 เกินอะ
ไม่ได้ ต้านไม่ไหว ให้เธอดูดีฉันก็จะไม่ขัดและปล่อยให้เป็นไปอย่างนี้ Yes
เออต้องทำยังไง
ล่ะเธอปิดเป็นความลับได้ไหมเรื่องนี้อย่าเล่าให้ใครถ้าพ่อแม่รู้ไป
โอ้โห เนี่ยมันเหมือนแบบพวกแบบ เกาหลีพวกแบบ
คงจะทนไม่ไหวแม้จะเป็นความฝันก็ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน
SM กับ JYP สมัยก่อนเลยอะ
ลืมมันทิ้งไป ได้ไหมเธอ
โอ้จัดทำลายดีมาก เออ แต่ลาตินไม่ค่อยเห็นเลย โอ้โห นีน่าดีมากอะ สวยมาก
แล้ว ทำยังไงล่ะลองพาเปลือกวอลนัทออกมากันไหมเรามาเริ่มเลยให้เป็นเสี้ยวเลยทำยังไม่สนใจ
โอ้ยปามี่ โอ้โหรุ่นหนึ่งซัดจัง โอ้
ไม่ฉลาดไปกว่าอาดัมกับอีฟยังไงก็ตามแต่ว่าฉันอยากจะทำสักอย่างลองพาเปลือกวอลนัทออกมากันไหมเปลือกมันแข็งดีข้างในของเขาทีมีอะไรนั่นทีถ้ามาลองเปิดใจก็คงจะพบสิ่งต้องห้ามนั้น
ลาติน โอ้ โอ้โห โอ้โห สิงสวยมาก สวยน่ารักมาก นีน่าโคตรสวย โอ้โห
มันช่างวิเศษเพราะฉันนี้เลยดูดู
โอ้ย สวยสวยทุกคนเลย มีใครหมองเลยอะ
ดูดู
แพนด้าสวยนะเด่นมาก
ดูดู
ดูเป็นผู้ใหญ่ ที่แล้วพอเด็กฟ้าใสอ่ะที่เต้นอ่ะไม่ได้ดูแบบ ผู้ใหญ่เกินไม่ได้เด็กจ๋าเลยคือมันสมวัยอ่ะ เออดีดีดีเออชอบชอบ เฮ้ยภาพวาดอะไรอ่ะ เฮ้ยทำดีว่ะ ทำดีทำดีชอบชอบ ต้องไปปั่นอีกรอบนะต้องไปดูคือใครชอบความสวยความงามของ member เนี่ยคือแบบ เออนี่ปรบมือผมให้จริงคือมันดีมากแล้วก็องค์ประกอบการจัดไทม์ไลน์ของ mem แต่ละคนคือดีมากเลยคือแบบไม่หมองไม่ drop ไม่น้อยไปไม่มากไปคือแต่ละเพลงอะไรเงี้ยก็เด่นตามลำดับอะไรเงี้ยคือดีอ่ะคือมันทำดีมากเลย เดี๋ยวไปดูที่ผู้กำกับเขาเป็นใครเนี่ย เออทำดีทำดี เอาละฮะก็จบไปแล้วฮะกับ reaction เพลง แล้วต้องทำยังไงล่ะชื่อภาษาอังกฤษผมไม่รู้นะเออภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเอออาจจะแบบ เออมันอาจจะยากนิดนึงเออก็ องค์ประกอบรวมๆคือชอบแล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยคือชอบอยู่แล้วคือให้อารมณ์ feel เหมือนดูพวกแบบ Wonder Girl Girl Gen อะไรเงี้ยพวกแบบ Gen 2อะไรเงี้ยแล้วพวกแบบธีมแนว SM JYP อะไรเงี้ยเออคือดีมากเลยแล้วก็ ชอบสีโทนของ MV จะมีแบบเขาเรียกนะ4 4 4 4 3กับ16 9อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละอันมันดูแบบเออไม่ดูน่าเบื่อเกินอ่ะเออชอบชอบ การตัดการใส่กรอบรูปเฟรมอะไรอย่างเงี้ยเออดีดีมาก ปรบมือให้เลยนะคนทำ คนคิดคนวาง storyboard ตบมือให้นะฮะจบไปแล้วนะกับ reaction เพลงนั่นแหละครับแล้วต้องทำยังไงล่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมไปดู MV น้องด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม